อัปเดตดวงชะตาชาวพิจิกนะคะ ในช่วง สองถึงสิบสี่ มิถุนายนจะมีดาวที่มีมาตรฐานมั่นคงแข็งแรงสามดวงนะคะ ดาวอังคาร ดาวพุธและดาวศุกร์ส่งผลอย่างไรกับชาวพิจิกเมื่อเป็นเกษตราธิบดีหลายๆดวงนะคะ ท่านใดลัคนาราศีพิจิกรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า พฤศจิกายนถึง สิบสี่ ธันวาคมก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องการพยากรณ์ฝากกดติดตามนะคะ สำหรับชาวพิจิกนะคะ มีดาวอังคารนะคะ เลขสามเป็นดาวประจำตัวนะคะ จะมีการย้ายภพเรือนวันที่ สอง มิถุนายนนะคะ การย้ายรอบนี้นะคะ จะเข้าสู่ภพเรือนอรินะคะ แต่มีมาตรฐานเข้มแข็งคือการเป็นเกษตราธิบดี สำหรับดาวอังคารนะคะ บ่งบอกเรื่องตัวตนเรื่องของปัญหาอุปสรรคการแบกรับต่างๆ ช่วงนี้จึงอาจเป็นช่วงที่ชาวพิจิกนะคะ มีเรื่องของภารกิจหลายด้านหลายทางได้ อย่างไรก็ดีเมื่อดาวตัวตนมีกำลังเข้มแข็งนะคะ ก็มักส่งผลเรื่องของการแก้ไขปัญหาทำได้ดีขึ้นนะคะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ ความเป็นเกษตรในภพเรือนอริอาจหมายถึงชาวพิจิกนะคะ ช่วงนี้อาจมีโปรเจกต์โครงการหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ ที่ต้อง ทำเป็นประจำนะ หรือว่าแบกรับบางสิ่งบางอย่างอยู่อย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ สำหรับดาวอังคารเมื่อมีกำลังแข็งแรงนะคะ ส่งผลเรื่องของตัวตนนะคะ ก็มีเรี่ยวมีแรงพละกำลังในเชิงการต่อสู้กับปัญหาได้นะคะ แบกรับสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นนะ รวมทั้งเรื่องของตัวตนก็ถือว่ามีความเข้มแข็งเสถียรสำหรับดาวประจำตัวนะคะ สำหรับดาวที่มีความเป็นเกษตรในระยะเวลาเดียวกันด้วยก็คือดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์ของชาวพิจิกจะเกี่ยวข้องกับเรื่องหุ้นส่วนลูกค้าเรื่องของคู่ครองเพศตรงข้ามนะคะ โดยช่วงนี้ถือว่าดาวศุกร์เป็นเกษตรด้วยก็ส่งผลชาวพิจิกนะคะมีผู้สนับสนุน อย่างสม่ำเสมอดีขึ้นโดยเฉพาะในเชิงการค้าการขายนะคะ บางท่านช่วงนี้นะคะ มีลักษณะการงานในเชิงทำส่วนตัวงานลับๆ หรือกำลังโฟกัสทุ่มเทกับอะไรบางอย่างได้นะคะ เป็นเกษตรเล็งลัคนานะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นพินทุบาทในเชิงเสน่หานะคะ อาจจะดึงดูดในเชิงคนมาพึ่งพาปรึกษาหารือได้บางครั้งมีเหตุให้ต้องไปช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นๆได้นะคะ เรื่องของคู่ครองนะคะ เป็นวินาศแล้วก็เป็นเกษตรด้วยนะ ช่วงนี้บางท่านจึง เกี่ยวข้องกับคู่ครองนะคะ โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองผลประโยชน์ได้ บางท่านก็ได้รับความเกื้อหนุนในเชิงเบื้องหลัง ในขณะที่บางท่านนะคะ ใช้จ่ายเงินหยิบจับเงินทองเกี่ยวข้องกับเรื่องคู่ครองได้เช่นกัน เพราะว่าคำว่าวินาศมันเป็นได้ทั้งเรื่องการสนับสนุนเบื้องหลังและเป็นเรื่องรายจ่ายนะคะ สำหรับดวงดาวช่วงนี้นะคะ ไปรวมตัวกันอยู่ในภพเรือนฝั่งตรงข้ามตัวตนของชาวพิจิกหลายดวงนะคะ เป็นทั้งดาวเรื่องเงินนะคะ เรื่องงานและก็เรื่องของเพศตรงข้ามนะคะ ดังนั้นชีวิตช่วงนี้นะคะ ก็เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องดังกล่าวมากหน่อย สำหรับดาวการเงินคือดาวพฤหัสนะคะ ช่วงนี้โคจรรวดเร็วผิดปกติ ส่งผลเรื่องเงินทองนะ หากมีช่องทางทำกำไรนะคะ หรือว่า เกี่ยวข้องกับเรื่องงานหน้าที่ความรับผิดชอบนะถือว่าดวงดาวส่งเสริมกันดีนะคะเป็นช่วงที่จะมีภารกิจเกี่ยวข้องกับการงานดีขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานการที่ได้รับมอบหมายเนื่องจากดาวอาทิตย์ช่วงนี้นะคะมีความสัมพันธ์กับดาวพฤหัสในเชิงคู่มิตรการเงินการทองจึงได้ประโยชน์มาจากการลงมือทำนะคะการมีโปรเจกต์โครงการใหม่ๆช่วงนี้ก็เป็นได้เนื่องจากปุตตะก็คือการริเริ่มสิ่งใหม่การลงทุนอะไรเพิ่มเติมนะคะหรือว่าเป็นช่วงที่ องค์ประกอบครบถ้วนส่งผลให้การริเริ่มกิจการการลงทุนสิ่งใหม่ก็เกิดขึ้นกับชาวพิจิกนะคะเป็นช่วงที่มีเกณฑ์จะได้หยิบจับรับเงินนะคะจากเรื่องงานนะบางท่านได้เป็นเงินก้อนนะคะเงินทองไหลเวียนดีขึ้นนะจากเรื่องการงานหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะเนื่องจากดาวพฤหัสโคจรออกจากภพเรือนอริต่อเนื่องด้วยการเดินโคจรอย่างรวดเร็วนะคะสำหรับดาวอีกดวงหนึ่งที่จะเป็นเกษตราธิบดีก็คือดาวพุธนะคะหลังวันที่สิบมิถุนายน ดาวลาภผลของชาวพิจิกจะเป็นเกษตราธิบดีในภพลาภะนะคะดังนั้นหากถามถึงเรื่องลาภผลความเฮงความปังถือว่าหลังวันที่สิบไปนะคะมีเกณฑ์มีโชคลาภบ่อยขึ้นนะเนื่องจากความเป็นเกษตรก็คือมาเรื่อยๆมาบ่อยๆนะคะ ดาวพุธจะเกี่ยวข้องกับเรื่องมรณะก็คือเรื่องต่างประเทศนะคะหากเป็นช่วงที่คุณเกี่ยวข้องกับเรื่องมรดกสินทรัพย์อะไรเก่าๆเดิมๆการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะคะถือว่ามีเกณฑ์ว่าจะมีโชคนะเกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้ได้นอกจากนี้นะคะใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับสุขภาพความป่วยความเจ็บความพลัดพรากต่างๆก็อาจจะเป็นแหล่งเงินทองดีขึ้นในช่วงหลังวันที่สิบเนื่องจากดาวพุธก็คือเรื่องการสื่อสารการโน้มน้าวการเจรจานะคะก็ได้เงินจากเรื่องคำพูดการจบสัญญาบางอย่างการไปเคลียร์อะไรเก่าๆเดิมๆนะรวมทั้งเงินจากเรื่องของความเสียหายการชดเชยต่างๆก็เป็นได้นะคะดังนั้นชาวพิจิกก็มีเกณฑ์มีโชคลาภดีขึ้นหลังวันที่สิบนะคะ ดาวพุธยังเป็นดาวลาภะด้วยนะคะเมื่อมีความเป็นเกษตรนะในช่วงหลังวันที่สิบไปนะคะเป็นโชคดีเกี่ยวข้องกับเรื่อง การพูดการสื่อสารดังนั้นใครมีนัดหมายทางการงานในเชิงสัมภาษณ์นะคะถือว่าดวงดาวมาส่งผลดีนะคะการพูดคุยเจรจาประสานงานมีความราบรื่นขึ้นเนื่องจากเขาอยู่ในขอบเขตของความเป็นลาภผลนะก็คือช่วงนี้หยิบจับทำอะไรก็มักจะ ราบรื่นดีขึ้นรวดเร็วนะคะโดดเด่นลาภผลทางไกลนะคะไม่ว่าต่างจังหวัดต่างประเทศต่างแดนนะรวมไปถึงอะไรที่เป็นเชิงคนในอดีตนะไม่ว่าจะเป็นคนรักเก่าคนคบหาเดิมนะคะหรือลูกค้าเก่าๆคนที่เคยเกื้อหนุนกันในอดีตบางทีช่วงนี้ก็มีโอกาสแวะเวียนกลับมาเจอกันได้นะคะ สำหรับสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะในช่วงที่ดาวหลายๆดวงเป็นเกษตรก็มีอยู่ด้วยนะคะเนื่องจากชาวพิจิกนะคะก็จะมีคำว่าอริที่เป็นเกษตรด้วยรวมทั้งคำว่าวินาศก็เป็นเกษตรในช่วงนี้นะคะดังนั้นสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องสุขภาพนะคะเรื่องโรคประจำตัวเรื่องอาการเกี่ยวข้องกับท้องไส้ปั่นป่วนปวดท้องต่างๆนะคะก็อาจเป็นได้นะคะเรื่องของพละกำลังวังชานะเนื่องจากเขามีความเป็นอริอยู่ด้วยบางวันก็จึงมีกำลังเรี่ยวแรงแข็งขันดีนะคะบางวันก็ดูไม่เสถียรนะซึ่งบางวันก็อาจจะรู้สึกเบื่อเบื่อได้นะซึ่งเป็นสภาวะที่ช่วงดีก็ดีมากนะช่วงที่ไม่มีเรี่ยวมีแรงก็น่าจะมีด้วยนะคะ เรื่องของดาวศุกร์ที่เป็นวินาศนะคะ หมายถึงเรื่องของการมีความลับก็ได้ หรือว่ารั่วไหลทางการใช้จ่ายนะคะ โดยดาวศุกร์ช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะส่งผลให้ชาวพิจิกต้องระมัดระวังในเชิงคู่กรณีนะ ติดต่อการคงการค้าต่างๆนะคะ ก็อาจจะต้องดูให้ดี เพราะว่าคำว่าวินาศบางทีมันก็เป็นเชิงรั่วไหลสูญเสียรายจ่ายลักษณะนี้ก็น่าจะมีด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ดาวพุธก็ยังติดคำว่ามรณะมาด้วย ก็คือเรื่องข้าวของเสียหายนะคะ เรื่องอะไรที่เป็นเชิงอุปกรณ์สื่อสารอาจจะรวนๆมีปัญหาต้องซ่อมแซมแก้ไขนะคะ การติดต่อสื่อสารในช่วงนี้นะคะ บางครั้งก็มีแนวโน้มผิดพลาดได้ เนื่องจากคำว่ามรณะบางทีมันก็คือการเสียหายตกหล่นนะ ช่วงนี้หากจะมีเอกสารที่สำคัญใดๆระมัดระวังสูญหายนะคะ รวมทั้งข้อมูลข่าวสารที่ได้รับมาในช่วงนี้ก็ตรวจสอบที่มาที่ไปก่อนนะคะสำหรับชาวพิจิกนะคะ โดยภาพรวมถือว่าหลายสิ่งก็ดีขึ้นนะ เนื่องจากดาวใหญ่เขาย้ายออกจากภพอรินะคะ แต่อย่างไรก็ดีดาวที่เป็นเกษตรที่มีความมั่นคงช่วงนี้ก็มีบางส่วนที่เป็นความหมายในเชิงรายจ่ายนะคะ เรื่องที่คาดไม่ถึงนะ รวมทั้งในเชิงการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าก็มีด้วยสำหรับในความเป็นลาภผลนะคะ ก็เป็นเกษตรด้วยเหมือนกัน ดังนั้นก็จะมีแหล่งทำกำไรนะคะ เงินทองมีแหล่งช่องทางหาเงินได้ โดยเฉพาะดาวพุธนะคะ ก็มักจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการใช้คำพูด การติดต่อสื่อสาร การเจรจา ช่วงนี้หากมีปัญหานะ คำพูด ปฏิภาณไหวพริบของชาวพิจิกนะคะ ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาผ่านพ้นได้ นอกจากนี้นะคะ อะไรที่เป็นเชิงการงานนะ ที่เน้นการสื่อสาร การพูด การอ่าน การเขียนนะคะ ก็ถือว่าส่งผลดีด้วยนะคะใครมีปัญหาเชิงคู่กรณีนะคะ เรื่องการตกลงไกล่เกลี่ยเจรจาประนีประนอมต่อรองต่างๆ ก็ถือว่าส่งผลดีด้วยนะ ในช่วงวันที่สิบไปนะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวพิจิกในช่วงที่ดาวเป็นเกษตรหลายดวงนะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ